ที่นี่สวนเฮียโอสวนทุเรียนเทศแห่งเดียวในจังหวัดกระบี่ ส่วนผมมีทุเรียนเทศทั้งหมดสามร้อยกว่าต้นครับที่อยู่ในร่องปาล์มครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันนี้คือต้นทุเรียนเทศนะครับเขาจะอยู่ในตระกูลของน้อยหนาครับทุเรียนเทศนะครับเป็นพืชที่มีอยู่ตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วครับแล้วต่อมาก็อยากให้เพื่อนได้ชิมครับแล้วก็เลยโพสต์เฟซทิ้งไว้ครับสี่สิบนาทีแล้วปรากฏว่ามีเพื่อนสั่งประมาณร้อยกว่าลูกครับแล้วคราวนี้ไม่มีของที่จะส่งให้เพื่อนชิมครับก็เลยกลายเป็นว่าปลูกให้มันเยอะขึ้นนะครับก็เลยเป็นช่องทางโอกาสที่ว่าทำเพื่อเชิงธุรกิจนะครับ
ปัญหาของที่แปลงนี้นะเขามีปัญหาเรื่องดิน เพราะว่าเขาอะใช้สารเคมีไง สภาพดินเขาก็เลยแข็งกระด้าง พอใส่อะไรไปอะต้นไม้ก็ไม่โต
เรื่องใบแบบนี้ครับคือจะเป็นใบเล็กแล้วก็ผลก็เล็กด้วยครับต่อมาก็รู้จักบริษัทปุ๋ยนะฮะก็มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ว่ามาบำรุงดินนะครับก็คือทรัพย์นาคีซอยครับ
ทรัพย์นาคีเราแนะนำตัวหลักเลยก็คือตัวบำรุงดิน แล้วหลังจากนั้นเฮียโอแกใช้ไปอ่ะ แกรู้สึกว่าสวนแกดูดีขึ้น
จากเมื่อก่อนที่เป็นดินแน่นนะครับดินเหนียวก็กลายเป็นว่าเริ่มจะมีพวกไส้เดือนนะครับเข้ามาอยู่แล้วทำให้ดินมาเริ่มซุยขึ้นซุยขึ้นแล้วสภาพดีขึ้นแล้วก็ต่อมาก็เหมือนกับ ลำต้นโตแล้วก็ใบก็หนาขึ้นนะครับแล้วก็มีผลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
ที่แนะนำตัวต่อไปเลยตัวที่สองก็คือปุ๋ยน้ำ ในเมื่อดินดีแล้วอะเราควรจะเอาปุ๋ยไปช่วยบำรุงต้นไม้ที่ให้รากมันอะแผ่ แล้วก็ดูดซึมลงไปแบบได้ดี
ใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีครับผลเขาจะใหญ่โตครับแล้วก็รสชาติจะหวานนะครับกลิ่นหอมนะครับที่สวนนะครับที่ใหญ่สุดที่เคยจดสถิติไว้อยู่ที่ประมาณสามโลครึ่งครับมาตรฐานจริงๆที่ว่าเจอบ่อยก็คือประมาณสองกิโลหรือสองกิโลกว่าๆครับ
หลังจากนั้นก็มาใช้ตัวซับมณีดำ เพราะว่าต้นไม้บางช่วงไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศฝนตกแดดออก มันจะมีความชื้นไม่ว่าอะไรที่ปลูกอยู่ในสวนแปลงนี้มันก็สามารถเป็นเชื้อราได้ เฮียโอแกก็กล้าตัดสินใจในการใช้ตัวซับมณีดำ เพราะสรรพคุณมันเยอะมากๆเลยค่ะ ตัวซับมณีดำโอตัวนี้พวกเชื้อราไฟท็อป
ครับ อืม ครับ
ในดินเราอะ
ครับ
มันจะมีเชื้อราที่เยอะมากๆที่เรานึกไม่ถึง
อืม
เราสามารถฉีดได้กับพืชทุกอย่างที่โอปลูกตามไร่ตามนาทุกชนิดเลยฉีดได้หมด
ครับ ต่อมาก็จะใช้ในส่วนของพวกแมลงแบบนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นแกก็ใช้ตัวนี้อีก ตัวซับมณีแดง พอผลไม้ทุกอย่างมันออกลูกออกผลนะคะ เราเน้นเรื่องสีสันให้มัน แล้วก็มันช่วยเรื่องคั่ว คั่วมันจะเหนียวมากๆ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวซับนาคา ถ้าเปรียบไปแล้วมันก็เหมือนเซรั่มอย่างดีเลย ที่มันช่วยให้พืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดี หนึ่งซองนะคุ้มมากๆ เพราะว่าเขาทำมาเป็น สิบ กรัม ผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร ตัวนี้ยอดเยี่ยมที่สุด พืชทุกชนิดสามารถเอาไปใช้ได้
อย่างที่สวนของผมนะครับก็ทำงานร่วมกับมหาลัยด้วยนะครับคือเอาไปทำงานวิจัยนะครับเอาผลผลิตนะครับไปแล้วก็ไปแปรรูปเป็นแป้งเป็นน้ำปั่นสมูทตี้แบบนี้ครับแล้วก็เอาไปแกงอะไรแบบนี้ก็ได้ครับแต่ส่วนมากแล้วคนที่ซื้อคือเขาเอาผลสดไปกินสดเลยครับจะหวานหวานอมเปรี้ยวครับ แต่ถ้าให้รสชาติดีนิดนึงเขาก็จะกินคู่กับเกลือนิดหน่อยครับเพื่อดึงรสชาติให้มันอร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีใบนะครับใบแบบนี้ครับ ใบสดนะครับลักษณะใบที่เราใช้นะครับสีเขาต้องเข้มนะครับแล้วก็ใบต้องสะอาดเพราะว่าคนที่เอาไปใช้ครับเขาต้องเอาไปต้มไปดื่มแบบนี้ครับใบเขาเอาไปทำเป็นชาเพื่อไปรักษาโรคนะครับแล้วก็ที่สวนต้องเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับคือ เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าคนเอาไปใช้ไปดื่มแบบนี้ครับไม่ดีอีกนะครับ
พูดถึงเวลามาเห็นนะคะ แปลงอินทรีย์อะเราเดินเข้ามาถึงนะ เรารู้สึกว่าเราโล่งมากๆเลยอะ จมูกเราจะโล่ง โดยเฉพาะเวลาที่เขาใช้ไปแล้วอะ สุขภาพเอ่ยเขาดี เขาหายใจได้เต็มปอด แล้วเวลาเขาผลิตอะไรออกไปให้เราบริโภคอะ ผู้บริโภคก็สามารถเหมือนรับประทานได้เต็มปากเต็มคำ ไม่ต้องกลัวสารเคมีตกค้าง อันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดเลย
อย่างทรัพย์นาคีเข้ามานะครับคือชอบมากๆหนึ่งได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราทำเกี่ยวกับสวนออร์แกนิกนะครับพอใช้เสร็จไปหนึ่งปีครับเราก็จะมีการตรวจสภาพดินสภาพน้ำนะครับแล้วปรากฏว่าของเราก็ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้วครับมันดีกับตัวของผู้ใช้ครับแล้วก็ดีกับลูกค้าที่เอาไปกินด้วยครับตอนนี้ก็คือใช้ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของทรัพย์นาคีครับอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ ใช้ง่ายปลอดภัยไร้สารเคมีทรัพย์นาคีของดีต้องบอกต่อ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับลองมาเปิดใจเรียนรู้นะครับทุเรียนเทศสวนเฮียโอครับเป็นต้นแบบโมเดลของจังหวัดกระบี่ได้เลยครับเพราะว่าอย่างน้อยผมก็จะเป็นคนที่ดูแล กับกลุ่มที่สนใจที่จะปลูกนะครับดูแลตั้งแต่ต้นกล้าจนถึงการดูแลแล้วก็รับผลผลิตให้ครับ